สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะไปดูวันที่ 22 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องขาเมื่อนี้เป็นบ่ซืนพี่น้องขา เหมือนนอนไม่เต็มอิ่มนะคะทุกคน เข้างานแต่เช้านะคะพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เสียงสิบ่เบิกบานพี่น้องเมื่อนี้ ทุกคนขามาดูค่ะ นอยเฉพาะกิจนะคะใจให้เด่น2และ1มา7 2 4 4 5เด่นมา2นะคะทุกคนวันนี้มัดรวมหลุดหมดนะคะพี่น้องมื่อนี้มัดรวม6กับ7หลุดหมดเลยนะคะทุกคน6เลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะ เด่นมา2นอยกาชาติใจให้6และ5มา3 1 9 2 4คู่ด้านบนมา19นะคะพี่น้องมื่อนี้บ่สัมพันธ์กันเลขเด่นประจำวันมา1นะคะ แต่ว่า1เลขเด่นประจำวันมาอยู่พี่น้องน้อยพิเศษใจ5และ4มา0 5 4 5 0วันนี้น้อยพิเศษมาจังๆนะคะทุกคน5 4 4 5 5 4เนาะค่ะแล้วก็มาอีกครั้งตัวเจาะ5005นะคะน้อยปกติใจให้5และ4หลุด มา4 8 1 8 9นะคะทุกคนมาคู่ด้านบน8998เนาะค่ะทุกคนค่ะแล้วก็8118นะคะทุกท่าน นอย VIP ใจให้6และ5มา7 5 9 8 1นะคะทุกคนเด่นมา5นะคะทุกคนขาคู่ด้านบนมา5995คู่จะเจาะมาอีกครั้งนะคะ9559แล้วก็8118เมื่อนี้คู่จะเจาะมาอยู่พี่น้องไหลบ้างนะคะทุกคนขาแต่ว่า มัดรวมนี้หลุดหมดเลยนะคะทุกคน6กับ7ว่าเขาจักโตพี่น้อง เลขเด่นประจำวัน1ไหลนะคะทุกคนมา3หน่อยหน่อยกาชาติ หน่อยปกติน้อย VIP นะคะทุกคนขาเอา ไปลุ่นต่อพี่น้องวันที่ 23 ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันที่ 23 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 22 มานะคะทุกคน4ตัวบน น้อยปกติ 1481น้อยพิเศษ 054 นอย VIP 0759 นะคะ1บวก4บวก8บวก1บวก2บวก5บวก4บวก7บวก5บวก9ได้46 46ลบ1เหลือ45บวก1ได้47นะคะทุกคนใจเขียนผิดเนาะพี่น้อง ขึ้นมาคำเขียนให้ตอนดึกกลางดึกนะคะทุกคนกลัวทำไม่ทันตอนเช้านะคะก็เลยเป็นสีง่วงๆนอนตัวหนังสือกับว่างามเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆนะคะทุกคนคนผู้เดียวเฮ็ดหลายงานเนาะพี่น้องหลายนาทีนะคะทุกคนค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดถ้าไม่คำนวณให้ก็ FC ก็ถามหานะคะพี่น้องมันได้เฮ็ดมาแล้วเนาะจ้า มาดูนะคะทุกคนผลรวมวันนี้ได้46นะคะลบ1ได้45บวก1ได้47เจจะเอา3คู่นี้ค่ะทุกคนมาแปลงเป็นการหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างนะคะใครอยากได้3ตัววันนี้ก็451ถึง459 461ถึง469 471ถึง479นะคะทุกท่านเมื่อวานนี้3ตัวใจดูก่อนนะคะ3ตัวลุดเบิร์ดพี่น้องเมื่อวานนี้พวกเขาจากน้อยนะคะทุกคน ทีนี้มาดูค่ะ5 6 7นะคะทุกคนใจจะเอา3ตัวท้ายมาจับ1ถึง9 51ถึง59 51 52 53 54 55 56 57 58 59 61ถึง69 61 62 63 64 65 6 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ51ถึง59เจมาขา2พี่น้องขา56 57 59นะคะ61ถึง69 61 63 67 68นะคะ69 71ถึง79 71 72 75 76 77 78นะคะทุกคนนี่คือคู่ความน่าจะเป็นแต่ว่า FC ขาห้ามเอาทุกคู่นะคะให้เบิ่งตัวเด่นก่อนค่อยถ้ามักค่อยเอานะพี่น้องเด้อ มาดูตัวเด่นนะคะทุกคน1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวันถ้าชอบนะคะทุกท่าน ถ้าไม่ชอบก็ มัดรวมทั้งหมด5นอยจะมีทั้งหมด5-6 คู่ต่อวันถ้าชอบเนาะค่ะค่อยสังเกตไปพร้อมๆกันเดี๋ยวใจจะพาสังเกตท้ายคลิปนะคะ นอยเฉพาะกิจอยู่ที่2และ1ค่ะตัวเด่นเมื่อวานนี้วันนี้ตัวเด่นซ้ำกันเยอะนะคะทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเนาะค่ะ นอยกาชาติ2และ1นะคะพี่น้องหรือไม่อย่างนั้นก็จะมาตัวที่มันซ้ำๆกันพี่น้องเมื่อวานนี้ก็มาหา4 4 5นะคะทุกคน นอยพิเศษ8และ7 นอยปกติ2และ1นะคะทุกคนตัวเลขมื้อนี้ค่ะจับยากเด้อพี่น้อง นอย VIP 0และ9นะคะทุกคนมาดูกันนะคะ นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยปกติมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเบิ้ลมีอะไรบ้างมีเบิ้ลในตัวมี22กับ11นะคะทุกท่าน แล้วก็ถ้าไม่ชอบก็รอดูเบิ้ลและด้านบนหรือเบิ้ลประจำวันได้เลยแล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ ทีนี้มาดูตัวเจาะนะคะ3นอยนี้จะเหมือนกันนอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยปกติใจจะพูดครั้งเดียวนะคะ2และ1มี51 61 71 52 62 72นอยพิเศษ8และ7 57 67 77 58 68 78นอย VIP 0และ9นะคะทุกท่าน วันนี้คู่ด้านบนไม่มี0มี59 69 79นะคะส่วนเลข0ประจำวันเสาร์ ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันมี0770 0220อีกครั้งค่ะทุกท่าน0770 0220 0ใจ0ที่ใจบอกขั้นต้นนี้ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันถ้าท่านชอบเนาะค่ะ ทีนี้นะคะทุกคนมาดูมัดรวมค่ะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้อยู่ที่เลข2และเลข6นะคะทุกท่านค่ะเมื่อวานนี้มัดรวมหลุดเบิดเลยพี่น้องค่ะสังเกตเอาว่ามันไหลบอเด้อค่ะเดี๋ยวใจจะพาสังเกตนะคะมัดรวม2กับ6วันนี้มีไหนมีคู่ไหนบ้างมาดูค่ะมี52 62 72 56 66 76นะคะทุกท่าน แต่ที่นี้นะคะถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะแต่ทีนี้ท่านก็ต้องสังเกตดูว่า นอยเฉพาะกิจนอยกระชาติเข้าไหมถ้าเริ่มเข้าถ้าทำแบบนี้ก็ทำได้นะคะทุกคนตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ2และ1มัดรวม2และ6เป็น2 1 1 2 2 2 2 6 6 2 1 2 2 1 1 1 1 6 6 1อย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคนนี่คือ คู่เด่นแยกกับมัดรวมนะคะ ถ้าชอบก็ทำแบบนี้ไปทุกหน่อยนะคะใจทำให้ดูแค่น้อยเดียวน้อยต่อไปทุกท่านทำเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนเรามาสังเกตฮานอยไปด้วยกันนะคะทุกท่าน สังเกตไปพร้อมๆกันนี่แหละพี่น้องเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่7กับ2เบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะ7กับ2นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่าน เรามาดูกันค่ะทุกคนสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะส่วนคู่ด้านบน ถ้าชอบให้ดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะมาดูค่ะทุกคนค่ะหน่วยธุรกิจหน่วยกระชาติหน่วยพิเศษให้ทุกท่านสังเกตดูว่าตัวเด่นเข้าหรือไม่นะคะทุกท่าน ถ้า3หน่วยนี้ตัวเด่นไม่เข้าเลยให้ทุกคนไปดูนะคะว่าเลขเด่นประจำวันไหลไหม2ไหลไหม6ไหลไหมนะคะทุกท่านค่ะ มัดรวมไหลไหมเลขเด่นประจำวันไหลไหมถ้าตัวไหนไหลให้ท่านตามตัวนั้นนะคะแต่ว่าถ้า3หน่วยนี้ไม่เข้าเลย ทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งเด่นแยกนะคะทุกท่าน ให้ทุกท่านหยุดนะคะ วันต่อมาค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนถามว่าหน่วยปกติกับหน่วย VIP มีสิทธิ์เข้าไหมมีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าถ้า3หน่วยนี้ไม่เข้าเลยสักหน่อยไม่เข้าเลยสักอย่างนะคะทุกคนวันต่อมา ค่อยมาตามใหม่เนาะค่ะก็ด้วยความปรารถนาดีหวังดีจากแอดมินนะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ